สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ กลับมาพบกับสะสม Unbox กันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
แน่นอนว่ามากับกล่องหน้าตาแบบนี้นะครับ คุ้นเคยแน่นอนกับ
อืม
Air Jordan หนึ่ง
ครับผม วันนี้เราจะอยากใช้โอกาสนี้มาแนะนำ
ครับผม
colorway ตัวใหม่ล่าสุดของ
เรียกได้ว่าเป็นอีก colorway ที่แปลกใหม่สำหรับ Air Jordan หนึ่ง
ครับผม
อืม
จริงๆ ครั้งแรกเจอในรูปรู้สึก
อืม
เอ๊ะ สีมันแบบเฉยๆไม่ได้น่าสนใจเนาะแล้วหลังๆ
อืม อืม
ก่อนเขาจะ release เริ่มเห็นแล้วมีคนมาแต่งรูปแต่งตัวกับ
อืม
French fry McDonald เนาะยิ่งดูยิ่งน่าสนใจ
อ่า
อาจจะหลายคนมากรู้สึกว่า อืม อาจจะไม่เหมาะกับเรา อาจจะแต่งยากอย่างนี้
อืม
แต่ครั้งแรกตอนเจอแล้วจับเองรู้สึกว่า โอเค เปลี่ยนความคิด อืม โอเค
อืม
คู่นี้มีอะไรวะ
นอกจากสีที่เรียกว่าโดดเด่นหรือว่าแล้วก็ใหม่สำหรับ Air Jordan หนึ่ง เนี่ย
ครับผม
มันก็ยังมีความลงตัวมีลูกเล่นที่เรียกได้ว่าน่าสนใจ
คิดว่าน่าสนใจมาก ๆ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าไม่มาแนะนำไม่มารีวิวคู่นี้ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะพลาดโอกาสนี้
อืม อืม ถูกต้องครับ
เนาะเพราะว่าตอนนี้ราคามันดีมาก
อืม
วันนี้เราจะมาแนะนำคู่นี้ Jordan วัน
นี่ Light Fusion Red
ครับผม
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาประมาณหนึ่งให้กับแฟนๆจอแดนหรือว่าคนที่เล่น
ครับ อืม
sneaker แน่นอน
เนาะอันดับแรกเห็นชัดที่สุดสีมันสดชื่นมาก เขาเป็น bright pink แล้วตรงนี้ swoosh ก็ใช้เป็นสีเหลือง ที่นี่ก็สีเหลืองเหมือนกัน
อืม
แล้วตรง tag ที่อยู่ในลิ้นรองเท้าเห็น colorway เป็นแบบ fade จากสีเหลืองถึงสีชมพูมี gradient อย่างนี้ลงไปเนาะครับ
อืม
แต่จุดที่ทำให้ผมเปลี่ยนใจเลย
อืม
คือพอจะหนัง tumbled leather คู่นี้นุ่มมาก อาจจะผมใช้กับเพื่อนอะถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษคือมันมัน butter
อืม บัต butter อย่าบัตมันคือเขาเรียกว่ามันมีแบบนุ่มเหมือนเนยอะฮะคือนุ่มแบบสัมผัสได้อะว่ามันนุ่มแม้กระทั่งว่าใส่ใส่แบบดันทรงอยู่
ที่ที่รู้สึก ที่รู้สึกชัดชัดเจนที่สุดก็คือ panel นี้ตรงนี้นะ
อืมตรง ข้อใช่ไหมฮะ
อืม ที่เป็นสีชมพู feel ดีมาก
ใช่
feel แบบก็รู้สึกโอ้ใช่เลย
อืม
นะครับคู่นี้ตอนนี้ราคาไอเจอแบบต่ำกว่าป้าย
ใช่เรียกได้ว่าต่ำกว่าป้ายแล้วนะฮะ
ห้าพัน ห้าพันห้าพันห้าเนาะคู่นี้ราคาป้ายเต็ม
สีนี้
ห้าพันแปดร้อยบาทนะครับเนาะสำหรับลูกศิษย์ของ
อ่าห้าพันแปดร้อยบาทครับ
Jordan วัน High หรือคนที่แบบชอบเล่น Jordan เนาะ
อ่าแบบแฟนๆของ Jordan หนึ่ง
แล้วที่มีความคิดว่าแบบเอ๊ะ Jordan คู่ไหนเป็น น่าลงทุน อนาคตข้างหน้าราคาก็ขึ้นไม่ขึ้น
อืม อืม
ส่วนมากเท่าที่รู้เนาะ
อืม
สามจุดสำคัญที่สุด จุดแรกก็คือแน่นอน colorway เป็น โอ จี ไหมไม่โอ
อืม
จี ไหม color blocking มันเป็นยังไงนะครับ
อืม หรือว่าแบบถ้าไม่ใช่เป็นตัว colorway ที่ โอ จี ก็อาจจะเป็น
ครับ
colorway ที่ inspire มาจาก โอ จี แล้วมีความลงตัวไหม
ครับผมอืม
หรือว่าแบบว่าดูโดดเด่นหรือว่าแบบอืม
อืม ครับอืม อันนี้มันมันมีสองทางคิดนะครับ ทางหนึ่งก็รู้สึกว่า เอ๊ะสีนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับจอเดนเท่าไรก็ไม่ได้อะไรเท่าไรเนาะมันไม่ได้ inspire จากอะไรเลยอะ่ะ
ถูกต้องครับ
เพื่อนผมก็ยังบอกว่า เนี่ยดูมันเป็นรองเท้าของ Ronald McDonald อะ เนาะเมสคอตของ
<laughs>
McDonald นะครับ อันที่สองก็คือวัสดุก็คือหนังอะ
อืม
material ที่ใช้บนตัว Jordan เนาะ ตอนจับถ้าจะให้แบบเข้าใจความรู้สึกตอนจับหนังคู่นี้นะ
อืม
ตอนไอจับหนังตรงนี้ไอนึกถึง Obsidian
อ่าใช่ใช่ใช่อืมเหมือน
เนาะมัน feel มันคล้ายๆนี้ ผมเห็นสีนี้ถ้ารู้สึกจะแต่งยังไง ง่ายๆ ใส่ขาสั้นจบ
หรือว่าแบบใส่แบบ
ง่ายมากเสื้อยืดขาสั้น ยีนยังยีนก็มันเหมาะอะแบบสีแบบนี้มันก็เหมาะหมด
ยีนก็ได้ อืม
ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง
อีกหนึ่งจุดที่แบบว่า
จุดจุดที่แบบ
กำไรมากๆสำหรับคนที่ซื้อตอนเนี้ย
น่าสนใจแล้วแบบตกใจนิดนึงตอนเจอนะครับเนาะคือเนี่ยเชือกสามลงมีทั้งหมดรวมที่เป็น
อืม อ่า
lace on สีขาวนะสี่
อ่า สี่สี
ก็คือสามลงมีอีก สาม ก็คือมีสีดำชมพูนี้กับสีเหลืองนะครับ
อืม แล้วสีเหลือง
คือเห็นในเน็ต lace up
สนุกเลย
สนุกเลยสำหรับผมทุกสีเหมาะ
อืม
ไม่มีสีไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกเลยอ่ะมันไม่ work เลยอ่ะไม่
ถูกต้องครับ
แล้วอีกจุดสุดท้ายที่นักสะสมอาจจะอยากมองตรงที่ price point สำหรับ Jordan especially Jordan วัน
อืม
เนาะถ้าเราเก็บเป็นมือหนึ่งอะไม่ค่อยมีรุ่นไหนปล่อยเวลาผ่านแล้วอ่ะมันจะขาดทุน มันจะเป็นตามราคาที่เป็น lower than retail อย่างนี้นะครับ
ถูกต้อง เรียกเรียกเรียก ถูกต้องครับเรียกเรียกได้ว่า Jordan วันเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ใช่สีที่ว่าเป็นสี โอ จีหรือว่าเป็นสีที่ลงตัวมากๆหรือสีที่แต่งตัวง่ายเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการแบบว่าเก็งกำไรหรือว่ารอให้ราคามันขึ้นแต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
Air Jordan วันสักคู่หนึ่งสีนี้หรือ colorway นี้ก็เป็นตัวเลือกที่ตอนนี้เรียกได้ว่าแบบเหมาะสมมาก
แน่นอนคือเท่าที่พูดถึงเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่อง price point ถ้าเกิดว่าเราจะอยากซื้อจอเดนตั้งใจจะเก็บไว้สักปี สอง ปีแล้วเก็งกำไรขายอย่างนี้เนาะ
ๆอืม
แต่ว่าคู่นี้ไม่เหมือนกันสิ่งที่ต้องตัดสินมันง่ายมาก
อืม
เพราะว่าตอนนี้ราคาป้ายไม่นั้นก็ หกพัน นิดนิด
อืมไม่เกินผม
ไม่ถึงเจ็ด
ไม่เจ็ดพันไม่ถึงเจ็ดพัน
ไม่ถึงเจ็ด ถึงแบบทุกวันนี้เจอแล้วคือไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่ ไม่มีสักคู่ที่เป็น เจ็ดพัน ไม่ถึงเลยเนาะ
อืม
so เจ็ดพัน แค่คิดง่ายๆ เจ็ดพัน สักปี แปดเก้าพันผมค่อนข้างมั่นใจ
ผมว่าเป็นไปได้นะที่ต้นปีหน้าเนี่ยถึงแปดพันได้
อืม อืมใช่ รู้ไหมรองเท้ารุ่นแบบไหนหายากสุด
แล้วก็ bold colorway อะ
รุ่นที่เป็นตอนเขาออกมา
อืม
ไม่ค่อยมี hype
อ่า ใช่
ไม่ใช่ที่เป็นทุกคนเห็นรุ่นนี้อย่างเช่นคนนี้แหละโมค่าใช่ไหมทุกวันนี้หาได้ไม่ได้ยาก
อืม ใช่ยังมีคนขายกันอยู่มากมาย
ทำไม เพราะว่าหลายคนมากซื้อมาไม่ตั้งใจใส่
อืม
เขาตั้งใจก็คือเก็บแล้ว resale
แล้วก็ขายอืม
เออแต่ของที่แบบนี้ให้เรานึกถึงว่าอาจจะเป็นเออราคาไม่แรงเนาะสีก็สวยอะไรก็สวย
อืม
คุณที่ไม่ใช่แค่ตั้งใจเจอเก่งกำไรอ่ะก็เอามาใส่เองอ่ะแต่ปล่อยเวลาไปอ่ะ
อืม มันจะหาอืม
สามปีอย่างนี้เป็นไปได้ อันนี้แบบเป็นไปได้มากๆเนาะเพราะว่าสีตอนนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าฮิตมาก
อืม
หรืออนาคตข้างหน้าต้องแบบหลายๆเท่าราคาอย่างนี้เนาะ
ถูกต้อง หรือจริงๆอ่ะผมว่าคนที่อยากจะซื้อใส่เนี่ย ก็ควรจะรีบคว้าไว้เลยใช่หรือถ้าใครแบบว่าแบบจะซื้อไป
โอ้ไม่ต้องคิดล่ะไม่ต้องคิด
custom อ่ะ
เป็นไปได้
เป็นสีแบบเลเกอร์อย่างเงี้ยก็แค่เปลี่ยนโทนอีกแค่นิด้เดียว
โอ work นะเพราะว่าหนังก็ดีอ่ะ
ใช่ อืม เพราะว่าแค่วัสดุหนังที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่า
เอา
ก็คุ้มมากมากแล้ว
เอาสีชมพูเปลี่ยนไปม่วง
อืม ได้เลย
จบ
ง่ายมาก นี่คือเราชี้ช่องทางให้นะฮะสำหรับใครที่อยากได้แอลเอ
เออว่ะ
to Chicago แบบไม่เจ็บตัวมาก
จริงๆ จริงๆ เนาะ work อะฝั่งหนึ่งทำเป็น
อืม
แอล เอ ฝั่งหนึ่งทำเป็นชิคาโก
ก็ยังได้
work อี พี นี้อาจจะสั้นหน่อย แต่ อีพีนี้คิดว่าค่อนข้างสำคัญ
อืม
แต่ว่าคู่นี้รับการันตีคือหนังนุ่มดีมากกว่า Shadow
มากกว่า Shadow สองจุดศูนย์ ด้วยซ้ำ
สองสามเท่า มันมันคือสีอาจจะเป็นใช่หรือไม่ใช่สำหรับทุกคนไม่เหมือนกันความคิดไม่เหมือนกันเนาะแต่หนังอันนี้คือมันมันเถียงไม่ได้
ใช่ มันดีมากจริงๆครับ
ดีมากจริงๆอืม
ฝากไว้นะครับสำหรับ Air Jordan วัน High Light Fusion Red ตัวนี้ ถ้าใครอยากจะได้ ใครอยากจะเป็นเจ้าของ หรือใครมีของอยู่ไม่อยากจะถือไว้ก็ลงขายได้เลยทาง sasom dot co dot th หรือว่าทางแอปพลิเคชันของเราได้เลยนะครับผม
ครับผม
สำหรับ Unbox episode นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำของที่คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
อืม ครับ
อย่าลืมนะครับว่าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราหรือสงสัยมีข้อสงสัยอะไร
อืม
หรือว่าอยากจะให้เรารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
ได้ครับเนาะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ subscribe
กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง notification ให้เราด้วย
notification ให้เราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วกับสะสม Unbox
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ